ก็สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมช่อง TechinKup กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปวันนี้ก็มาอยู่กับคลิปเกม Pokemon Departure นะครับผมโหลดได้ที่แอป x เจ็ด Game เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี Server ห้าสิบสี่ นะเป็น ไอ ดี เปิดใหม่นะครับ ก็ถ้าวันที่ผมลงคลิปเนาะ ก็เพิ่งเปิดวันแรกนะเป็นเซิร์ฟเวอร์ห้าสิบสี่ ถ้าใครอยากมาเล่นก็สามารถมาเล่นด้วยกันกับผมได้นะครับที่เซิร์ฟเวอร์ห้าสิบสี่ เลย นี่คือชื่อ ไอ ดี เกมของผมนะ นี่นะชื่อนี้เลยชื่อนี้เลย ผมจะไม่เปลี่ยนนะ ก็คลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวทีมของผมที่ผมใช้ในเซิร์ฟเวอร์ห้าสิบสี่ และเป็นทีมที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับ น่าจะรุนแรงแล้วก็สามารถยืนได้ใน arena นะ ตัวที่ผมใช้ก็จะมีมากิน่านะครับยืนหน้าแล้วก็เซเนอัสยืนหน้า แล้วก็น้องมาชาโดของเรานะครับผมยืนหน้านะครับ แล้วก็มิวทูเอ็กนะยืนหลังตัวนี้คือแรงมากแรงเวอร์เลย นะสามารถเอามาทำ damage บอสได้ด้วย แล้วก็เซราบีนะครับตัวนี้แล้วก็มีลูลาน่านะตัวนี้สาเหตุที่ผมใช้ทีมนี้เพราะว่าอะไรคือหนึ่งมือมันปั้นดาวง่ายครับผมเพื่อนๆสามารถทำตามผมได้เลยนะ ถ้าชอบทีมประเภทนี้นะครับผมโดยเข้ามาที่ตรงนี้เนาะนี่มันจะมีเศษพวกนี้นะครับแพ็คเก้าสิบแปดหยวนอะไรพวกเนี้ยคือมันคุ้มเพราะว่าอะไรมันทำดาวง่ายนะครับ ก็ที่ผมซื้อไปก็มีมาชาโดเซเลบีแล้วก็ มากิน่าเนาะแล้วก็ลูลาน่าสี่ตัวเลยนะก็คือวันแรกเนี่ยผมสามารถทำดาวได้ถึงขนาดนี้เลยนะ ตัวตัวละครดาวผมก็จะประมาณนี้นะถึงแม้จะยังไม่มีตัวดาวตันก็ตามนะครับผมแต่ก็ขึ้นดาวม่วงได้แล้วนะ อ่าขึ้นดาวสิบเอ็ดดาว up นะแต่ละตัวขึ้นไว้นะครับ ไปไปดูกันเลยว่า arena ผมอยู่ rank อะไรแล้วตอนนี้อ่าผมตกอันดับมาพี่ที่อันดับสิบแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะตีลองตีดูนะ ตีใครดีอ่ะงั้นผมจะไปตีพวกอันดับสามเลยเนาะ top สามตีดูว่าจะผ่านไหม นะนี่เลยทีม top สามก็จะประมาณนี้เนาะ กันไปตีเลย คือ patch นี้มันเป็น patch เหมือน patch พิษเนาะ patch มังกรพิษโกงนะกับของของประจำตัวที่เป็นก้อนกลมๆที่ไอเอาไว้ใส่ตัว ตัวละครโปเกมอนธาตุพิษเนาะ damage พิษแรงมากนะ patch ของเซิร์ฟเวอร์ x เจ็ด Game เนี่ยตัวละครพิษโกงมากครับ งั้นผมปรับคูณหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวภาพมันเร็วเกิน ไปเอามิวทูวายนะครับโจมตี มาชาโดผมโอเคครับหายไปเลยหายทั้งแถวเลยนะครับ โหยืนไม่ไหวนะ ก็ เลเวลทีมก็สี่สิบห้าพอๆกันนะพลังลงพลังลบอะไร นี่ โดนโปเกมอนเขาตีสวนมานะ อุ้ยผมว่าน่าจะแพ้ว่ะมาชาโดผมยังไม่ทำอะไรเลยตายแล้ว เฮ้ย โหอีกฝั่งมี ไอของรักดาบแดงเนาะถึงว่าแหละทำไมแรงจัง มีของรักดาบแดงก็คือแบบ อีกฝั่งคงเติมหนักน่าดูเนาะ อันนี้ผมยังไม่ได้เติมสักบาทเลยนะผมใช้แค่อ่าคูปองที่เกมแจกเนาะ วีตีฝั่งไม่เข้าเลยครับ อึดมาก นี่มังกรพิษเนี่ยผมเห็น มีทุกทีมเลยนะติดทุกทีม ไอ้มังกรพิษเนี่ย มันชื่อว่าเอเทนอลหรอ ผมก็จำชื่อมันไม่ได้นะ คือแบบ ใช้กันแทบทุกทีมเลยอะ มิวทูเอ็กผมตีไปนะ อุ้ยแต่ทีมนี้ผมตีแทบไม่เข้าเลยอะอีกฝั่งของแน่นมาก โอเคครับผมน่าจะแพ้แล้วนะ โอเคครับสู้ไม่ได้นะครับผม อุ้ยงั้น อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาพวก อ่าอันดับสามนะงั้นเอาอันดับ อันดับหกแล้วกันเนาะอันดับหกพอสู้ได้ไหมเฮ้ยอันดับหกพลังลบเขาน้อยจังอะลองตีดูสินะใน top สิบเนี่ยทีมเราจะสู้ใครได้บ้างนะดีนี้ก็พอติด top สิบอยู่แต่ถ้ามันไม่ work นะ ตัวที่ผมคาดว่าจะเปลี่ยนออกก็คงน่าจะเป็นมาชาโดเนาะว่าจะใส่ อ่า เมกาแกงก้า มาแทนนะ ว่ามันจะ work ไหม ก็ไอดีนี้ผมก็ว่าจะเล่นยาวๆเลยนะ ก็จะลองเล่นลองดูนะครับ ว่า meta แล้วก็อุปกรณ์เฉพาะของเซิร์ฟแอป x เจ็ด Game เนี่ยมันตัวไหนมันเก่งตัวไหนมันดีอุปกรณ์ชิ้นไหนดีเหมาะกับตัวไหนเนาะผมขอเวลาศึกษาหน่อยนะเพราะมัน skill มันไม่ค่อยเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเคยเล่นนะครับ นะ บางทีนี่ตัวเราคิดว่าเราอาจจะชนะนะพลังลบเยอะกว่าบางทีเราก็แพ้นะ ก็บางทีก็เป็นที่อุปกรณ์เฉพาะหรือว่า ตัวมอนเนาะ แต่เกมเนี้ยไอ้ damage พิษ damage ไฟอะ เซิร์ฟเวอร์เนี้ยคือแรงมาก damage พิษ damage ไฟ จะตีใครดี เอ่อขอตีอันดับสี่แล้วกันเนาะพลังเขาล้านเก้าเยอะกว่าเรา ก็จะลองตีลองดูว่าจะชนะหรือเปล่านะเนี่ยสังเกตดูนี่ไอ้มังกรตัวเนี้ยมังกรพิษเนี่ยมีมีทุกทีมเลยอะนะแต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผมเพราะไม่ได้อวยนะ นี่ลองตีอันดับหนึ่งเล่นดูไป ตีดู ตีเล่นๆดูเนาะ ลองตีดูครับมาท้าทายอันดับหนึ่งนะอันดับสองอันดับสามเราก็ยังตีไม่ผ่านเราจะมาตีอันดับหนึ่ง ขอดู damage อันดับหนึ่งหน่อย ว่าจะเป็นยังไง อืมโอ้ ตัว ชื่อตัวอะไรอ่ะลืมชื่ออีกแล้ว Mega Shiny เนาะ Mega Shiny ร่างผู้หญิงนี่ก็คือเขาไม่ทำดาวเลยเนาะ ไปเอามาเขาเอามายืนเฉยๆเลยอะ โอเคครับอุ้ยอีกฝั่งแรงมากนะ damage ไฟ damage พิษน้ำมาเต็มเลยนะทีมตรงข้ามเนี่ย ภาพอาจจะกระตุกหน่อยนะเพราะว่า ทั้งสองทีมก็ใส่ skin กันเนาะอืมเกมนี้คือเกมที่ภาพสวยมากเลยนะแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใส่ skin อะเอฟเฟกต์ skill เปลี่ยนนะครับแบบทำดีทำถึงมาก แต่ภาพก็จะกระตุกหน่อยเนาะ โอเคครับเซราบีผมสาด skill ไปแล้ว เข้าไหม ปึ๊บอืมหืมไม่มี ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเพราะว่าเซราบีผมไม่ได้ตัว damage เนาะมันเป็นตัว support แต่ส่วนใหญ่แต่มาชาโดผมยืนไม่ไหวเลยอะ อาจจะต้องได้ เปลี่ยนตัวเนาะ หรือว่าเราต้องเล่นมังกรพิษเนี่ย ในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วม ตอนนี้ผมก็ยังรอ patch ที่อุปกรณ์เฉพาะของแต่ละตัวเนาะอุปกรณ์เฉพาะระดับสีแดงมาจนครบอยู่นะตอนเนี้ยผมรออยู่ หวังว่าเกมมันจะอัปเดตเข้ามานะครับ โอเคครับผมทีมอีกฝั่งโอ้มัน อืม Mega Shiny ตัวผู้หญิงมันจะเรียกตัวผู้ชายออกมาแบบนี้เนาะเออเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอ่ะไม่มีนะ ไอ Mega Shiny ตัวผู้หญิงจะใช้ skill สองเรียกตัวผู้ชายเนี่ย ไม่มีไม่ออกนะแต่เซิร์ฟเวอร์นี้คือมีนะแสดงว่าทำดีทำถึงนะเนี่ย เออ ดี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  โกงเลยนะทีเนี้ย ผม โห มิว ทู เอ็กซ์ ผมจะสู้ใครได้ไหมเนี่ยคือมิว ทู เอ็กซ์ ผมก็ก็ไม่ได้ดาวตันซะด้วยสิ โอเคครับมังกรพิษแล้วระเบิดพิษโคตรแรงอ่ะ อือหือแล้วแล้ว damage พิษคือมันมันไม่สนเกาะไงคือมันเข้าเลือดเต็มๆเลยอ่ะ นั่นไงตายครับผม หรือว่าเราต้องต้องเอามันมาเล่นนะ หรือว่าเราต้องเล่นนะ โอเคฮะ สงสัยผมคงต้องเข้าร่วมแล้วแหละ มามาดูทีมที่ผมใส่ อุปกรณ์กันเนาะผมใส่อะไรไปบ้าง นี่นะครับผม มิว ทู เอ็กซ์ นะผมก็ใส่อุปกรณ์ชิ้นนี้นะไม่รู้จะใส่อะไรเนาะเป็นอุปกรณ์แดงครับคือตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์เฉพาะของ ของไอตัวนี้นะ เดี๋ยวเอาให้ดู มันเป็นอุปกรณ์ที่ นี่ใช้นี่เมกาแกงก้าเนาะเป็นอุปกรณ์ของตัวนี้ แต่มันสามารถเอาไปใส่ให้กับมังกรพิษได้นะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์เฉพาะที่ ทำ damage พิษเนาะแล้วก็ระเบิดพิษตัวเนี้ย ถ้าตัวที่ สร้างความเสียหายพิษใส่อ่ะมันจะดีมากนะ จริงๆ ดีจริงๆ แล้วก็ต่อมาเป็นมาชาโดเนาะมาชาโดที่ผมเลือกมาเพราะว่ามันปั้นดาวง่ายนะ แล้วก็มีอุปกรณ์เฉพาะของมันเข้ามาด้วยนะ นี่เป็นอุปกรณ์เฉพาะนะครับ แต่ผมคิดว่าอุปกรณ์เฉพาะชิ้นนี้ก็สามารถใส่ให้กับ สายต่อสู้ได้นะ สามารถใส่ให้ มิว ทู เอ็กซ์ ได้อยู่นะครับ ตัวต่อมาเมจิน่านะ มันก็ที่ผมมาก็คือปั้นดาวง่าย แล้วก็มีอุปกรณ์เฉพาะสีแดงของมันนะ นี่เลย อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะ combo กับตัวนางนะ skill นาง แล้วก็เซเนอาร์ตนะครับ สาเหตุก็เหมือนกันเลย มันแจกตัวนึงนะ ถึงแม้จะปั้นดาวไม่ง่ายเหมือนอีกสองตัวก่อน แต่ก็มันมีอุปกรณ์เฉพาะสีแดงของมันนะครับ ก็คือทำให้มันสามารถยืนในไฟได้นานนะ สังเกตหลายๆ แมตช์ที่ผมเล่นมันก็จะยืนเป็นตัวสุดท้ายเลย แล้วก็ตัวต่อมาเซเลบีเป็นตัว sup ธาตุพลังจิตเนาะ ที่ผมเอามาก็คือปั้นดาวง่าย แล้วตัวของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ sup ทีมพลังจิตได้ดีเนาะมีล้างสถานะอะไรได้เนาะ เออเอาไว้แก้พวก สถานะหลงเสน่ห์พิษไฟอะไรก็พอแก้ได้เนาะติดดีบง debuff อะไรช่วยลดสถานะ ที่ทีมเราได้รับ ลูลาน่านะตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้กดเกตท่าไม้ตายฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็มันก็ทำดาวง่ายด้วยนะ ซึ่งอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมก็อาจจะเอา Shiny Mega Gengar เนาะเอาตัวนี้เนาะ มาลองเล่นดูนะ เซิร์ฟนี้ผมก็จะลองเล่นหลายๆทีมหลายๆตัวดูนะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบหรือว่าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆของผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ